เอาละครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่กับเภสัชกรหญิงครับศรีนวลกรกฎชกรรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาเรียบร้อยแล้วครับสวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ท่านรองครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณอย.มากๆเลยครับเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยเวลาผมจะทานอะไรที่เป็นทางเลือกใหม่ๆผมสิ่งแรกที่ผมทำคือมองหาตราอย.กันครับ
ค่ะ
จะได้ปลอดภัย
ค่ะ
นะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับทางอย.มีมาตรฐานใหม่เกิดขึ้นอีกแล้วนั่นก็คือ Primary จี เอ็ม พี คืออะไรครับ
แต่ตอนนี้เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ยังดูอย.
ครับ ครับผมยังยังดูอยู่ครับ
อยู่นะคะอ่า ยังดูอยู่ค่ะ
ไม่ว่าจะอุปโภคบริโภคผมจะต้องตรวจดูอย.ก่อนว่าว่ามีตราอย.หรือเปล่าถ้ามีก็แน่นอนซื้อได้ครับผม
ค่ะ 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 ดีค่ะขอบคุณที่ยังนึกถึงอย.
ครับผมครับ
อยู่นะคะ แล้วในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ย อย.มีสิ่งดีๆที่ให้กับประชาชนผู้บริโภคก็คือเรื่องของ
ครับ
Primary จี เอ็ม พี ถ้าเป็นพูดภาษาง่ายๆให้เข้าใจนะคะก็คือมาตรฐานวิธีการผลิตสำหรับขั้นต้น
ครับ ครับผมสำหรับผู้ผลิตถูกไหมครับ
เป็น ใช่ค่ะสำหรับผู้ผลิต
ครับผม
อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นกฎหมายที่ออกมาเป็นประกาศกระทรวงสาธารณสุขที่ออกมาในปีที่แล้ว
ครับ ครับ
ซึ่งใช้บังคับกับผู้ผลิตอาหารแปรรูปในภาชนะบรรจุพร้อมจำหน่าย
ครับผมก็คือของสะดวกซื้อที่เราสามารถไปหยิบจับแล้วบริโภคได้เลยทานได้เลยครับผมครับ
บริโภคได้เลยใช่ค่ะแต่ตรงนี้เนี่ยจะมีรวมสองอย่างนะคะ บางชนิดนี่ก็อาจจะเป็นชนิดที่เอาไปปรุงต่อก็ได้ แต่ว่าโดยทั่วไปโดยหลักแล้วเนี่ยก็คือซื้อไปแล้วใช้บริโภคได้ทันที
ครับ ครับ
สิ่งที่เข้าข่ายตัวนี้อย่างไปเที่ยวเคยซื้อของฝาก หนองมนก็จะมีผลไม้อบแห้ง
ครับผม
ใช่ไหมคะที่ใส่เป็นกล้วยตากเป็นอะไรที่ใส่ภาชนะใช่ค่ะ
ครับ ครับผมเป็นลูกหยีเป็นอะไรครับผม
เป็นทอฟฟี่เป็นอะไรที่ใส่ภาชนะบรรจุพร้อมที่จะจำหน่ายให้กับผู้บริโภคนะคะอันนั้นแหละค่ะคือสิ่งที่เข้าข่ายคำว่า
ครับ ครับ
Primary จี เอ็มพีหรือมาตรฐานการผลิตขั้นต้น
อ๋อครับผมครับ ครับ
ตรงนี้หลักการก็คือให้มีการผลิตที่ดี จะจะเน้นคำว่าที่ดีทีนี้คำว่าที่ดีเนี่ยมันจะรวมอะไรบ้าง
ครับผม การผลิตที่ดีคืออะไรครับครับ
มันจะรวมตั้งแต่เรื่องของอาคารสถานที่
ครับผม
เรื่องของเครื่องมือเครื่องใช้ที่ใช้ในการผลิต
โอ้โฮครับ
กระบวนการขั้นตอนการผลิต
ครับ
ว่าเวลาผลิตเนี่ยใช้กระบวนการไหน ใช้กระบวนการที่มีการฆ่าเชื้อดี สุขลักษณะดี หรือว่าใช้ตัววัตถุกันเสียเข้ามาเป็นตัวช่วยตรงนี้จะกำกับ
ครับผม อ๋อครับ
เพราะการใช้วัตถุกันเสียเรามีการให้ใช้ได้
ครับแต่ต้องควบคุมใช่ไหมครับ
แต่ว่าจะต้องอยู่ในปริมาณที่เราประเมินมาแล้วว่าปลอดภัยต่อผู้บริโภค
ครับ ครับ
คราวนี้เรื่องของสุขลักษณะ
ครับ
สุขลักษณะของคนที่คนที่ผลิต ตรงนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องดูแลเรื่องของการถ่ายเทอากาศ
ครับ
เรื่องเอ่อการจัด layout ว่ามีห้องน้ำห้องส้วมอะไรแยกกันมันจะรวมกันอยู่ในกระบวนการพวกนี้ทั้งหมดเลยจะต้องคำนึงถึงนะคะ
ครับแยกชัดเจนไหมครับผม ครับ
ทั้งหมดที่เราจะต้องดูเนี่ยมีอยู่หกกระบวนการที่ต้องดูนะคะ
ครับผม ครับ
เรื่องของเกี่ยวกับการสถานที่ผลิต ทีนี้พอตอนที่ผู้ประกอบการในที่นี้ก็เช่น โอท็อปนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่ต้องการจะผลิตก็มายื่นหนังสือขอที่อย.
ครับผม ครับ
พอยื่นขออย.จะไปตรวจ ตรงอย.เนี่ยจะมีทั้งสองส่วนนะคะ ทั้งส่วนกลางกับส่วนภูมิภาคด้วย
ครับผม
ถ้าเป็นส่วนกลางก็อย.จะดำเนินการเอง แต่ถ้าเป็นส่วนภูมิภาคเนี่ยจะเป็นสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเป็นผู้ดูแล
ครับ ครับ
ไปตรวจสถานที่ใน หก หมวด หก กระบวนการนี้ดีแล้วเหมาะสมแล้วเข้าเกณฑ์ เราจะออกใบอนุญาตผลิตให้
ครับ ครับผมผม
หลังจากนั้นก็ไปผลิตทีนี้ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยจะมีทางเลือก
ครับ ครับ
เราไม่บังคับนะคะ เราบังคับตัวหลักการคือเรื่องสถานที่
ครับผม
เพราะเรื่องของสถานที่มันจะไม่รวมเฉพาะเรื่องอาคารอย่างเดียว
ครับรวมไปถึงพนักงานด้วยนะครับอ๋อ
แต่จะไปรวมถึงกระบวนการผลิตใช่ค่ะและสุขลักษณะของเจ้าหน้าที่ที่ผลิตด้วย
ครับผมครับ ครับผม
พอได้ Primary จี เอ็ม พี ไปแล้วเนี่ยคราวนี้เรามั่นใจได้ไปเยอะแล้วนะคะว่าผลิตภัณฑ์ที่ผลิตออกมาได้ดี
ครับ
ส่วนตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยเราไม่บังคับว่าจะมาขอเลขอย.หรือไม่
ครับ
เลขอย.
อ๋อ
ของผลิตภัณฑ์ที่เราเรียกกันว่าเลขอย.โดยทั่วไปแล้วนั่นน่ะในระบบของเราที่เราเรียกกันก็คือเลขสารบบอาหาร
ครับ ครับ คือที่เป็นตัวหนังสือออ่างยอยักษ์แล้วก็มีเลขทะเบียนเนี่ยนะครับครับผมครับ
อกับยอเอียงเอียงใช่ค่ะ แล้วก็มีเลข สิบสาม หลักตามมาซึ่งภายใต้ของ
ครับผม
สิบสาม หลักนั้นมันมีความหมายอยู่นะคะตรงนี้เราก็จะมีคู่มือให้ประชาชนศึกษาได้อันนี้เผยแพร่ให้ประชาชนรู้
ครับผม อืม ครับ
และประชาชนสามารถตรวจสอบกับอย.หรือว่าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดได้ว่าเลขที่เราเห็นนั้นเป็นเลขจริงหรือเปล่า
ครับ ครับ นะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ท่านรองกำลังจะบอกว่า คืออย่างน้อยๆ ถึงแม้ว่าจะมีอย.แต่ว่าผู้บริโภคเองก็ต้อง
ต้องเลือก
คือต้องช่วยกันตรวจสอบด้วยตัวเองด้วยในระดับหนึ่งปิดท้ายนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากให้ท่านรองเนี่ยเชิญชวนคุณผู้ชมที่ดูอยู่ที่เป็นผู้ประกอบการรายเล็กรายย่อยให้เข้ามาสู่มาตรฐานของ Primary จี เอ็ม พี ครับ เชิญครับ
สิ่งที่เราอยากให้ทำเนี่ยนะคะก็คือผู้ประกอบการเข้ามาหาเราเถอะ เรายินดีแล้วก็เต็มใจ เราเตรียมความพร้อมในการที่จะสนับสนุนผู้ประกอบการทุกรายให้เข้าผ่านเกณฑ์ของ
ครับ
Primary จี เอ็ม พี เรามีทำอะไรบ้างในส่วนของอย.สิ่งแรกเนี่ยเราตั้งทีมที่ปรึกษา หนึ่งทีม หนึ่งอำเภอเลยนะคะ
ครับ ครับ
เราผนึกกำลังกันระหว่างกระทรวงสาธารณสุขกับกระทรวงเกษตรในการที่จะเอาเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ
ครับ
โอท็อป ทั้งหลายเนี่ยเอสเอ็มอี
ครับผม
ทั้งหลายเอาเข้ามาผนวกกันในการที่จะให้แนะนำเข้ามาทีเดียว เข้ามาหาเจ้าหน้าที่ทีเดียว หรือว่าเจ้าหน้าที่ออกไปแนะนำทีเดียวเนี่ยได้ครบทุกด้าน
ครับ
ทั้งเรื่องของสถานที่ผลิต ทั้งเรื่องของการค้าขาย เรื่องของเกษตร เรื่องของพาณิชย์อะไร เราพยายามที่จะผนวกกำลังเข้ามาให้เป็นหนึ่งทีมหนึ่งอำเภอในการให้ข้อแนะนำนะคะ
ครับ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเมื่อเราไปตรวจสอบแล้ว อย่างที่เรียนตั้งแต่ต้นว่าเราไม่ได้มุ่งเน้นว่าคุณทำไม่ดีแล้วเราเอาคุณตายเลยเอาคุณออกจากระบบไม่ใช่
อ่าครับผมครับ
เราพยายามที่จะเอาคุณกลับเข้ามาอยู่ในระบบค่ะ
ช่วยเหลือครับผม
ช่วยกันคิดช่วยกันพัฒนาว่าทำอย่างไรถึงจะได้สถานที่ที่ดี
ครับ ต้องขอขอบคุณท่านรองมากๆครับที่มาแนะนำฮะให้ผมและคุณผู้ชมได้รู้จักกับ
ค่ะ ค่ะ
มาตรฐานดีๆนะครับที่ชื่อว่า
ค่ะ
Primary จี เอ็ม พี ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับ ผมคงไม่ต้องสรุปแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะย้ำเน้นนะฮะต่อจากท่านรองก็คืออยากให้ผู้ประกอบการนะครับที่เป็นรายเล็กรายย่อยเนี่ยเข้ามาครับไม่ต้องกลัวครับ ตอนนี้นะครับทางอย.เนี่ยยินดีนะครับที่จะช่วยเหลือทุกๆคนนะครับให้มาเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งดีๆ ที่จะมาร่วมกันนะครับทำให้คนไทยนั้นได้ปลอดภัยนะครับจากการบริโภคนะฮะจากการอุปโภคบริโภค สิ่งนี้ครับเป็นสิ่งที่รอคุณผู้ชมอยู่ ใครมาก่อนได้ก่อนครับไปที่อำเภอได้เลย เท่านี้ครับคุณผู้ชมครับก็จะมาเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ